วันนี้วันวาเลนไทน์ เรามาดูความรักกันนะคะ คนที่ความรักช่วงที่ยังห่างหายกันไป หรือว่ายังไม่ได้เจอเจอกันเป็นช่วงเขาเรียกว่าระยะพักใจนะคะ เรามาดูความรู้สึกกันนะว่าเขารู้สึกเป็นอย่างไรนะคะ เขา เองก็รู้สึกคิดถึงเรานะคะ คิดถึงเราอยู่ตลอดเวลา แต่ตัวเขาเอง คิดถึงแค่ไหน คิดถึงมาก แต่เขาก็ไม่ติดต่อมา เพราะว่า เขาคิดว่าความรักที่เราเคยมีให้เขา หรือปฏิบัติดีกับเขา เคยส่งแต่สิ่งที่ดีๆ พลังบวกให้เขาในความรักมาตลอด เขารู้สึกว่าเขาได้รับสิ่งที่ดีจากเรา จนตัวเขาเอง เริ่มรู้สึกไม่แน่ใจว่าถ้าเขากลับมาแล้ว เราจะ ยังคงให้อภัยเขาอยู่ไหม เขายังไม่แน่ใจว่าเขาควรจะกลับมาดี ติดต่อมาดี หรือว่ารอให้เราเป็นคนติดต่อไปเองนะคะ ด้วยความที่ เขารู้สึกตัวเองว่า เขา เป็นคนผิด เขาจึงคิดว่าอุปสรรคทั้งหมดมันเกิดจากใจของเขาเอง ที่เขาพยายามคิดมาก คิดมาย คิดนู่นนี่นั่น แต่ในลึกๆแล้วหัวใจของเขา ก็ต้องการการกลับมานะคะ เพราะว่า ก็ต้องการการกลับมาอย่างแน่นอนที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเรายังรักเขาอยู่ ยังอะไรอยู่ ก็ ถ้าเขากลับมา ก็ให้อภัยกันได้ เรื่องราวทุกอย่างก็จะจบลง เขาอาจจะเป็นคนที่ เน้นย้ำเรื่องความรู้สึกของตัวเองมาก่อน ก่อนที่เราจะเป็น เพราะฉะนั้นถ้าเรารักเขา ปล่อยเขาไป หมายถึงไม่ได้ให้ปล่อยเขาไปจากเรานะ ปล่อยเขา ว่าเขาจะคิดยังไงก็ตาม ถ้าเขากลับมาก็ ให้อภัย ความรักก็จะเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ที่เขาไม่กลับมาเพราะว่าเขาเอง รู้ว่าเราดีกับเขามากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ กำลัง เกิดขึ้นก็คือให้เรามีความสุขในสิ่งที่เป็นนะคะ เนี่ยเขาคิดตลอดเวลาว่าขนาดเขาลำบากแค่ไหน เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขาอยู่เสมอ แต่เวลาที่เราลำบาก เขาไม่รู้ไปไหนนี่แหละทำให้เขารู้สึกอึดอัดและไม่กล้ากลับมา อย่างน้อยเขาก็ยังรู้สึกว่า เขา หมายถึงเขายังรู้สึกได้ว่าเขาอ่ะ เขาผิดเต็มๆนะคะ รอการกลับมาของเขา ใครคิดว่ากลับมาแน่นอน กดน้อมรับคำทำนายได้เลยจ้ะ